สวัสดีครับ คลิปนี้มาสั้นๆนะครับ เอาไอเดียในการลดความร้อน กรณีที่แดดส่องประตูมาให้ชมเป็นไอเดียที่ตัวเองใช้นะครับ ผมมีผ้าม่านอยู่แล้วแบบนี้ ซึ่งตอนบ่ายๆเวลาที่แดดส่องเนี่ยผ้าม่านเองจะร้อนนะครับทำให้แอร์ทำงานหนัก ความร้อนเข้ามาในห้องนะครับ ผมก็เลยลองศึกษาแล้วก็คิดอยู่ว่าจะทำยังไงได้บ้าง ผมซื้อผ้าม่านมาเพื่อที่จะกั้นแสงไม่ให้เข้ามาแบบนี้นะครับ ปกติแสงจะเล็ดลอดเข้ามาภายในได้นะครับ แล้วก็ใช้ผ้าม่านภายในในการกั้น มันจะมีความร้อนเข้ามาในห้องทำให้แอร์ทำงานหนักขึ้น ผมก็เลยคิดว่าถ้ามีผ้าม่านด้านนอกแบบนี้นะครับซึ่งเป็นสีขาวนะ ผมจะใช้แบบตัวนี้มากั้นแสงด้านนอกอีกทีหนึ่งซึ่งพอแสงตกกระทบผ้าม่านทำให้ความร้อนเกิดอยู่ด้านนอก แล้วก็มีระยะระหว่างผ้าม่านสีขาวนะครับ เป็นมูลี่ม่านกั้นสีขาว ระหว่างกับกระจกนะครับทำให้ความร้อนถูกระบายด้านนอกแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้แสงไม่เข้ามาด้านใน ซึ่งเวลาตกเย็นแสงส่องก็จะไม่เข้ามาในห้องนะครับ ด้านนอกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งได้ผลดีนะ ผมซื้อผ้าม่านแบบนี้มา เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป ผมก็เอามาขันไว้ข้างนอกแบบนี้นะครับ ลองเอาไอเดียไปใช้ได้ ถ้าเกิดใครที่มีระเบียงแล้วก็แดดส่องตอนบ่ายแบบนี้นะครับ ผมขันเจาะน็อตแบบนี้ ขันน็อต2ตัวนะครับ ซ้ายขวาทั้งหมดรวมเป็นน็อต4ตัวนะครับ ขันง่ายๆ ต้องอยู่ใต้ชายคานะครับ แล้วเราจะสามารถเลื่อนม่านตัวนี้ขึ้นลงได้ง่าย ๆนะครับ เนี่ยอย่างที่ผมเลื่อนเนี่ยนะครับ สามารถเลื่อนขึ้นเก็บง่าย ๆนะครับ เนี่ยเลื่อนลงสุดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือสุดแล้วระยะ 2 เมตร ถ้าเกิดเราเลื่อนเก็บก็จะขึ้นง่ายๆแบบนี้สามารถเก็บได้สุดเลยนะครับ ลองเอาไอเดียไปใช้ดูสามารถทำงานสามารถกันความร้อนได้เป็นอย่างดี มี 2 แบบนะครับ มีแบบโปร่งแสงกับแบบทึบแสงนะครับ สามารถเลือกใช้ได้เลยเนี่ย ก็ค่อนข้างโอเคระดับหนึ่งนะครับ แสงไม่เข้าห้อง แถมยังทำให้แสงสว่างเข้าห้องได้ด้วยนะครับเนี่ยนะครับ เวลาแสงส่องเข้ามา เราก็สามารถปิด ถ้าเกิดไม่ใช้เราก็เปิดเลื่อนขึ้น เก็บจนสุดได้นะครับ ไม่เกะกะนะ ลองเอาไอเดียนี้ไปใช้ดู คุณจะสามารถลดค่าไฟได้ที่แน่ๆ แสงไม่เข้าไปด้านในห้องนะครับ ไม่เข้าไปชนกับผ้าม่านด้านในทำให้อุณหภูมิในห้องเนี่ยร้อนตลอดเวลาทำให้แอร์ทำงานหนักนะครับ ก็เป็นไอเดียอีกอย่างหนึ่งที่จะระบายความร้อนดักความร้อนไว้นอกห้องนะครับ ไม่ให้เข้าไปโดนประตูกระจกนะครับ ตัวนี้โอเคเลยนะ หลังจากที่ทดสอบมาระยะหนึ่งนะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจความร้อนจะไม่เข้าไปในห้องนะครับ ก่อนหน้านี้ความร้อนจะไปสะสมอยู่ในผ้าม่านภายในทำให้ความร้อนตรงนั้นส่งไปถึงข้างในห้องนะครับ แสงส่องตรงไหนก็จะร้อนตรงนั้น ตอนนี้ก็แสงส่งไม่ถึงละนะครับ จะร้อนอยู่แค่นอกห้อง พอลมโกรกความร้อนก็จะถูกพัดออกไปนะครับ กรณีนี้ช่วยได้นะครับ ถ้าเกิดใคร แดดส่องนะครับ ก็ถ้าเกิดตอนบ่ายเย็นๆแดดก็ไม่เข้าไปด้านในแน่นอนจะส่องถึงม่านตัวนี้นะครับ แล้วก็ดักเอาไว้นะครับ ก็เป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆที่เอามาแบ่งปันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ